ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Cookie Run Tower of Adventure นะครับที่ตอนนี้เนี่ยเปิดให้เราได้เล่นกันตั้งแต่ช่วง แปดโมงเช้าที่ผ่านมานี่เลยนะครับผมทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเลือกตัวละครที่เราจะเล่นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็มีบางส่วนบางท่านเหมือนกันนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับเรามากแค่ไหนนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของเรื่องตัวละครนั่นแหละครับว่าเราเนี่ยที่เป็นมือใหม่ควรเริ่มหาตัวไหนดีตัวไหนที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยมีคำตอบให้แน่นอนนะ ก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกม Cookie Run Tower of Adventure กับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับเรื่องแรกก็คือในส่วนของตัวละครตัวละครตอนนี้นะครับมันจะมีตู้สุ่มมาให้ใช่ไหมเรื่องของการรี ไอ ดี เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็วิธีการที่เราจะสุ่มได้ไวแล้วก็เร็วที่สุดนะครับก็คือการสร้าง ไอ ดี เสร็จปุ๊บให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นในโหมด Single Player แบบนี้นะครับผมไปที่ด่านแรกนู่นเลยนะครับผมอันนี้มันอยู่ที่ด่านสองนะไปที่ด่านหนึ่งตอนที่เป็น หนึ่งขีดสอง เนี่ยแหละครับพอลงด่านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปลดล็อกให้เราเนี่ยสามารถสุ่ม GACHA ได้แล้วนะครับแล้วมันก็จะมีตู้สำหรับมือใหม่ที่เราเนี่ยต้องสุ่มอย่างน้อยขั้นต่ำนะครับสี่สิบโลเนี่ยก็จะได้การันตีแล้วแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาสุ่มสี่สิบโลเนี่ยเผลอๆอาจจะออกก่อนการันตีด้วยซ้ำนะครับอาจจะสิบโลแล้วออกตัวละครสองตัวเลยก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับหลายๆคนก็มีให้เห็นแล้วนะครับอย่างสุ่มตู้นี้เนี่ยออกตัวดาร์กช็อกโก้บ้างออกตัวครีมโซดาบ้างก็มีเยอะถมเถไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่เราออกมาเนี่ยมันควรค่าแก่การที่จะเล่นแล้วหรือยังนะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยจะมีบอกนะครับผมเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกแล้วกันนะครับตัวแรกที่ทุกคนเนี่ยคิดว่าน่าจะเล่นกันบ่อยมากที่สุดเลยก็คือทางฝั่งของคุกกี้รสครีมโซดานั่นเองตัวครีมโซดาเนี่ยความสามารถหลักๆที่ใช้นะครับคนก็เล่นกันเยอะเลยนะจะเน้นในส่วนของการโจมตีระยะประชิดแล้วก็จะมีในส่วนของความเร็วในการโจมตีด้วยเอาง่ายๆเลยคือตัวมันไม่ตีช้าขนาดนั้นแล้วก็จะเน้นการโจมตีเร็วด้วยนะครับแถมการโจมตีเนี่ยยังเก็บ stack ได้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดเรามี stack ตัวคุกกี้รสครีมโซดาแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้ได้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครมากที่สุดนะครับก็จะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นตัวระยะใกล้แต่ไม่ได้ตีช้าถึงขนาดดาร์กช็อกโก้นะที่จะเน้นความโจมตีแบบท่วงท่าแล้วก็ความเร็วที่มันไม่ได้เท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับคือจะเน้นในส่วนของการโจมตีที่เร็วแล้วก็เน้นตัวระยะตีใกล้ด้วยนะครับเป็นหลักครีมโซดาตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนมากๆเลยนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเลือกครีมโซดานะและอีกอย่างหนึ่งคือในตู้สุ่มนี้นะครับครีมโซดาเนี่ยก็จะมีเพิ่มอัตรา rate ให้ด้วยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราสุ่มครบหนึ่งร้อยครั้งแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถได้คุกกี้รสครีมโซดา ในตู้การันตีนี้แน่นอนนะครับ ส่วนในตู้ของข้าวไรเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเล่นสายไหนนะครับ อาจจะได้แบบ support ระยะไกล หรือจะเล่นแบบทาง striker เน้นสายระยะกลางถึงใกล้ก็ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวอะไร แต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยแนะนำเป็นรสคุกกี้ครีมโซดาก่อนเลยเป็นตัวแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปนั่งหาตัว artifact ที่เป็นของคุกกี้รสครีมโซดาก็ได้นะครับ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันก็การันตีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าจะออกตัวหน้าตู้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าคงก็หน้าตู้แหละครับ เพราะว่ามันต้องใช้เพชรในการสุ่มนะ มันไม่เหมือนกับตู้ธรรมดาแบบนี้นะครับ ที่ใช้ตั๋วในการสุ่มก็ได้ อ่า ได้ทำนองนี้นะครับสำหรับคุกกี้รสครีมโซดานะ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองเนี่ยที่ผมชอบแล้วก็อยากเล่นมากๆเลยก็คือ Dark Choco นั่นเองนะครับ ความสามารถของ Dark Choco เนี่ยคือจะเน้นการโจมตีระยะใกล้ถึงกลางเป็นหลักนะครับผม มีการชาร์จการโจมตีด้วยดาบด้วย แล้วความสามารถจริงๆเลยคือจะเน้นการโจมตีที่หนักนะครับ แต่ช้าแน่นอนไม่ต้องห่วง ต้อง combo ต้องคอยกด skill เรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเก็บตัว stat ให้มันครบสี่ชาร์จ แล้วก็จะได้ปล่อย damage ที่แรงมากขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำ damage ได้พอสมควรเหมือนกันและเป็นสาย fighter นะครับผมยืนชนได้ damage ก็ถือว่าโอเค แถมเลือดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ออกมาไม่เลวเลยนะครับ พอๆกับคุกกี้รสพริกป่นเลย ถึงแม้จะไม่ใช่สายแท้งเต็มตัวก็ตามนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองเล่นดูนะครับ ถือว่าโหดเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบตัวสายระยะใกล้ที่ตีช้านะครับ แนะนำว่าข้ามไปเลยนะ เพราะมันต้องใช้ skill ที่ combo ในระยะที่พอเหมาะพอควรนะครับ มีการชาร์จและเก็บ stack ด้วยอาจจะน่าเบื่อเกินไป เราอยากจะชอบแบบยิงอย่างเดียว หรือว่า combo แบบชุดเดียวจบอย่างเงี้ย ก็ไปเล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำแน่ๆเลยแต่ก็คือคุกกี้รสซอสพริกนั่นเองนะครับ ตัวที่ผมยังไม่ได้นะคุกกี้ตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ มีความเผ็ดนำแน่นอนนะครับผม เพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยคือจะเน้นในเรื่องของการโจมตีด้วยความเร็ว เอาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราชอบ assassin เมื่อไหร่แล้วเราก็ลองคิดถึงรสซอสพริกดูครับ มันความสามารถประมาณนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น skill ulti หรือ skill ธรรมดานะครับ จะเป็นการหายตัวแล้วก็ไปโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีข้อเสียหนักๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ulti นะครับ เห็นไหมครับ ใช้ เอช พี ของตัวเองนะครับ เพื่อเข้าสู่สถานะแข็งแกร่ง แน่นอนว่าตัวนี้จะหนักไปทางเรื่องของ เอช พี ด้วย ถ้าเราอัพ เอช พี มาน้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยตัวมันบางแน่นอนอยู่แล้ว กด ulti ทีนึงเผลอๆโดนมอนตีตายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีนะ ulti เนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี ตีเร็วขึ้น ฟันเร็วขึ้น ตีหมู่ด้วย แต่ข้อเสียคือเลือดลดเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มีตัว heal หรือเราเล่นกับเพื่อนแบบ multi อย่างเงี้ย หรือจับปาร์ตี้อย่างเงี้ยครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอย balance ตัวนี้ให้ดีๆนะครับ หรือไม่ก็ไปหาใส่อุปกรณ์ที่มันเพิ่ม damage จากการฟื้นฟูอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวเลยนะสำหรับคุกกี้ตัวนี้นะครับ และตัวสุดท้ายที่จะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากคุกกี้รสข้าวไรนั่นเองนะครับผม คุกกี้ตัวนี้เนี่ยทุกคนน่าจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นคุกกี้สาย fighter ที่มีการโจมตีระยะไกลด้วย ลองดูดีๆนะครับคุณผู้ชมตอนเนี้ยตัวระยะไกลที่เป็นระดับ epic เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีตัวไหนโดดเด่นไปมากกว่าพวกสายระยะไกลที่ยิงเร็ว หรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้ตัวระยะไกลที่ตีช้าอย่างคุกกี้พ่อมดก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำในช่วงแรกเพราะว่าคุกกี้พ่อมดเนี่ย skill เวทแรงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเก็บมอนได้ยาก ถ้าเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนหรือว่าลงด่านไปพร้อมกันเนี่ยอาจจะตีลำบาก และประเด็นคือด่านบางด่านนะครับ มันต้องใช้เวลาในการเก็บด้วยนะ อย่างสมมติ สอง นาทีอย่างเงี้ยพอมดกว่าจะมานั่งตีตายทีละตัว สอง ตัวก็คงน่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันดูนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นข้าวไร้นี่บอกเลยว่าโหดหินดินระเบิดแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะ skill พีคของตัวนี้นะครับ พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว skill dash ตรงนี้แหละครับผม มันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มกระสุนปืนให้โดยอัตโนมัติด้วยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องปลดล็อก หนึ่ง ดาวหรือ สอง ดาวก่อนหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการ dash แล้วก็เพิ่มกระสุนปืนได้ด้วย รวมไปถึง skill ยิงปกติด้วยนะครับ ยิงปืนคู่ไปข้างหน้าก็ทำ damage ได้แรงมากขึ้นอยู่แล้ว แล้ว cooldown ก็ไวด้วยนะ ส่วน ulti เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ Reaper ใน Overwatch เลย ก็คือจะเป็นการหมุนตัวควงสว่านแล้วก็ยิงกระสุนออกไปแบบรอบทิศทางเลยนะครับผมทำ damage แบบ เอ โอ อี วงกว้างเลย ถ้าใครชอบข้าวไร้แล้วก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ยมีสี่ตัวละครที่ชอบเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองปรับเปลี่ยนแล้วลองใช้งานดูก็ได้ แต่ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ ถ้าเรามีตัวสายระยะใกล้แล้วเนี่ยอยากให้มีตัวระยะไกลไปด้วยนะครับผมจะได้ช่วยในการเล่นได้ดีมากขึ้น ส่วนตัวคาโมไมล์เนี่ยเรามีกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสอะไร ถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออก อยากจะได้ฮิวไปช่วยเพื่อน ก็เอาคาโมไมล์เข้าไปเล่นก็ได้ อ่าอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะประเด็นคือตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคลียร์ด่าน raid boss เนี่ยไปจนถึงเลเวลสามหรือเผลอๆเนี่ยไปเลเวลสี่กันแล้วนะครับ แต่คงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเร็วไป ถ้าถึงด่านสามเนี่ยพอเป็นไปได้อยู่นะครับเผลอๆเนี่ยเราจะได้อาวุธที่เป็นของตัวละครด้วยนะครับ แบบสุ่มนะ ถ้าเกิดว่าผมเล่นตัว Dark Choco แล้วได้อาวุธ Dark Choco มาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ครบทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น artifact เอ่ยตัวละครเอ่ยแล้วก็อาวุธเอ่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามดันพลังให้มาถึงด่านสามแล้วกันนะ ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ แต่ประเด็นคือต้องสุ่มอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้มีการันตีว่าจะได้แน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไปเตรียมตัวกันให้ดีนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ